เรื่องของใบอนุญาตพักอาศัยถาวรเป็นเรื่องของอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกในหลายปี หลังจากที่เราขอใบอนุญาตชั่วคราวไป แต่เชื่อหรือไม่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะต้องรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เรา plan จะมาเดนมาร์กด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีเงื่อนไขบางข้อที่เราจะต้องใช้เวลาสะสมให้เรามีคุณสมบัติอย่างที่เดนมาร์กต้องการ เรามาอยู่เดนมาร์กได้ 10 ปีแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใบอนุญาตพักอาศัยถาวรสักทีหนึ่ง ลองมาฟังดูซิว่าทำไม ทั้งที่เราก็พยายามที่จะทำตัวเองให้มีคุณสมบัติมาโดยตลอด แต่ก็ยังไม่ได้สักที เราขอใบอนุญาตพักอาศัยถาวรในเดนมาร์กได้เร็วสุดเมื่อไหร่ คำตอบก็คือเร็วสุดได้ 4 ปี เมื่อเราอยู่นี่ได้ 4 ปี เราสามารถขอใบอนุญาตพักอาศัยถาวรได้ ถ้าเรามีคุณสมบัติครบ แต่โดยทั่วไปเราสามารถขอได้เมื่อเราอยู่นี่ได้ 8 ปี และมีคุณสมบัติครบ ทีนี้เรามาฟังดูไอ้คุณสมบัตินี้แหละ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ใบอนุญาตพักอาศัยถาวร แม้เราจะอยู่นี่มาแล้ว 10 ปี เงื่อนไขมันจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะ ประเภทที่ 1 คือเงื่อนไขทั่วไป มันจะมี 11 ข้อ ไอ้ 11 ข้อนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณจะอยู่นี่ 4 ปีหรือ 8 ปี คุณก็จะต้องได้ทั้ง 11 ข้อ แล้วก็มันจะมีเงื่อนไขพิเศษเพิ่มขึ้นมานะ อีก 4 ข้อ ไอ้ 4 ข้อนี้แหละ ที่ตัวกำหนดว่าคุณจะขอใบอนุญาตพักอาศัยถาวรได้ตอนกี่ปี ถ้าอยู่นี่ 8 ปีเนี่ย เราก็ใน 4 ข้อเนี้ยเราได้ 2 ข้อก็ใช้ได้แล้ว แล้วก็ไปบวกกับไอ้ 11 ข้อนั้นเนาะ ส่วนคนที่อยากจะขอใบอนุญาตพักอาศัยถาวรตั้งแต่มาอยู่นี่ได้ 4 ปี ก็จะต้องมีคุณสมบัติพิเศษครบทั้ง 4 ข้อเลยเนาะ บวกกับไอ้ 11 ข้อที่ว่านั้น เรามาดูซิว่าไอ้เงื่อนไขทั่วไป 11 ข้อนั้นเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรอะไรบ้างเนาะ 1 เลยจะต้องมีอายุมากกว่า 18 ปีนะ 2 จะต้องรักษาคุณสมบัติเดิมตอนที่เราเคยขอใบอนุญาตตอนแรกเลยอะเราจะต้องมีคุณสมบัตินั้นเหมือนเดิมทั้งสามีเราและเราด้วย 3 เราจะต้องอยู่เดนมาร์กอย่างน้อย 4 ปีหรือ 8 ปีอย่างที่ว่าเนาะ อันที่ 4 เราจะต้องไม่ทำผิดกฎหมายของเดนมาร์ก ไม่ทำผิดกฎหมายอาญาอะไรทั้งสิ้นอ่ะ 5 เราจะต้องไม่ติดหนี้ทางการนะ 6 แล้วก็จะต้องไม่รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ต้องดูแลตัวเองได้นั่นเอง ก็ต้องเซ็นยอมรับ ข้อที่ 7 เนี่ยคือต้องเซ็นยอมรับว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถดูแลตัวเราเองได้ ข้อ 8 เราจะต้องทำงานอยู่ในระหว่างที่เขาดำเนินเรื่องในเมื่อเรายื่นเรื่องไปแล้วเนี่ย ในวันที่เขาตัดสินเราเนี่ยเราจะยังคงทำงานอยู่นะ 9 เราจะต้องผ่าน Prøve i Dansk 2 นะ ถ้าเราขออยู่นี่ 8 ปีต้องผ่าน Dansk 2 นะ และ 4 ปีจะต้องผ่าน Dansk 3 นะ เพราะฉะนั้น Dansk 1 ไม่มีระบุในนี้ เราไม่แน่ใจว่ามันไม่ได้หรือเปล่าเนาะ ข้อ 10 คือ เราจะต้องทำงาน เป็นเวลา 3 ปี 6 เดือน เมื่อเขาย้อนดูกลับไป 4 ปีให้หลัง นับจากวันที่เขาตัดสินให้เราได้หรือไม่ได้เนี่ย เราจะต้องทำงานเต็มเวลาและเป็นงานทั่วไปเต็มเวลาเป็นอย่างน้อย 3 ปีครึ่งใน 4 ปีย้อนหลัง นั่นหมายความว่าเต็มเวลาคือ 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นอย่างน้อย และจะต้องเป็นงานที่ มั่นคงถาวร เราเนี่ยทำงานเป็นฟรีแลนซ์ทำจุกทำจิกทำตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยเขาไม่นับว่าเป็นงาน และอย่างหนึ่งการเรียนเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเรียนระดับไหนก็ตาม เขาก็ไม่นับว่าเป็นงาน เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองเราอยู่เดนมาร์กมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วเราเรียนมาโดยตลอดเพิ่งจะเรียนจบได้ 1 ปี มันจึงทำให้เรายังไม่ได้ใบอนุญาตพักอาศัยถาวร มันติดข้อนี้ข้อเดียวเลย แล้วก็ข้อ 11 ข้อสุดท้ายก็คือเราห้ามต่อต้านทางการ ถ้าเขาต้องการที่จะตรวจสอบตัวตนของเรา เราต้องให้ความร่วมมือและก็ไม่ต่อต้านเขา อันนี้คือเงื่อนไข 11 ข้อ เป็นเงื่อนไขทั่วไปที่ทุกคนจะต้องมี ไม่ว่าคุณจะขอตอน 8 ปีหรือ 4 ปีก็ตาม แต่มาดูเงื่อนไข 4 ข้อนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ข้อที่ 1 เราต้องผ่าน Dansk Test นะ 2 คือต้องทำงานเต็มเวลาเป็นเวลา 4 ปี นับถอยหลังไป 4 ปีครึ่ง นั่นคือ พอคุณมานี่ได้ไม่เกิน 6 เดือนก็ต้องทำงานเต็มเวลาเลยนั่นเองเนาะ3 ต้องสอบได้ Medborgerskabsprøve หรือเป็นการสอบพลเมืองของเดนมาร์กนั่นเอง และอันที่ 4 ก็คือเงินรายได้ที่เราได้จากการทำงานนั้นจะต้องไม่ต่ำกว่า 331,249 โครนต่อปี คนที่จะขอเมื่ออยู่นี่ได้ 8 ปี ก็จะต้องมี 2 คุณสมบัติใน 4 ข้อนี้เลือกเอาว่าเราได้ข้อไหนเนาะ ส่วนคนที่มาอยู่นี่ได้แค่ 4 ปี แล้วก็อยากจะขอเลยเนี่ย ก็จะต้องได้ครบทั้ง 4 ข้อ นั่นหมายความว่าพอเรามาเดนมาร์กได้ปุ๊บเราต้องทำงานทันทีเต็มเวลาและได้เงินไม่ต่ำกว่า 331,249 โครนนั่นเอง นี่ก็คือเงื่อนไข 2 ประเภทที่ จะทำให้เราได้ใบอนุญาตพักอาศัยถาวร นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เราควรจะรู้ตั้งแต่เรามาเลยว่า เฮ้ย เราจะต้อง ไขว่คว้าอะไรบ้าง มันต้องมีโฟกัสเป็น step step ไป ถ้าเราใช้ชีวิตสเปะสปะ ไม่รู้เรื่องเราก็จะทำให้เสียเวลาไป